สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้องเอาเข่ากันเล่า เลิกคือยังฝนติดตกนี่แหละพี่น้อง มาเริ่มผู้ใดอยากซอยบ่าวบรรลุมากเลยครับ มาก่อเข่ากันเล่าครับพี่น้อง เลิกก็คือยังเลิกฝนนี่ มาเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องมาก่อเข่ามามามา ก่อเข่าน้ำบ่าวบรรลุครับแรงของวันพฤหัสครับ คือฝนที่ตกนี่พี่น้อง ขอเข้าขึ้นเล่าพี่น้อง มีไผเนาะสิมาอยากมาสอนฟ้าบรรลุเนาะครับ สำหรับเรื่องวันพฤหัสนี่ครับ เวลาอยู่นี่ก็สี่โมงครึ่งพี่น้องหรือผู้ยังฝนที่ตกเนี่ย มาเด้อพี่น้อง จับก็ถือเลย มาครับ เป็นชีวัตใดชีวัตหนึ่งแหละฝนที่ยังสิตกนี่ เมื่อก่อนเขาคือเล่าช่วยกันพี่น้อง ว่ามันจะได้ถอดออกจากถุงมือ มันเลือบฝนมันเลือบหนาวเนาะ ผู้ใดอยากช่วยบ้าบรรลุกันมาเลยครับแรง เมื่อเข้าขึ้นเราช่วยกันพี่น้อง ก็เข้าขึ้นเล่า สอบกันไปแล้ว หกบาทพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกเนี่ยพี่น้อง มาเด้อกว่าผู้เดียวเด้อพี่น้อง บ้ามันลูกกว่าผู้เดียว พอเฮ็ดไปก็แล้วดอก เป็นจั่งใดคือจั่ง ฝนสิตกมานี่แหละครับ มันเป็นเริ่มหนาวเนาะ มันสิได้ถอดออกจากถุงมือ ไปจับยังบ่ตีเลย มามากกว่าผู้เดียวเลยพี่น้อง มาเลยผู้ใดอยากใส่ ผู้ใดอยากใส่กวาดเอาเข่าไปเราใส่บ้านรู้มากครับ สำหรับแรงวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดครับ เวลาเวลาอยู่นี่ก็สี่โมงครึ่งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ปีละครั้งครับ ปีละเทีย ข้าวเหนียวก็ได้สองอุ้มนี่แหละพี่น้อง ก็พอได้กินมุมปี นี่ปีนี้แหละเขาเหนียวงาม มีบ่น้าผู้ใดอยากมาซอยเนาะครับ มาซอยบ้านลูกกว่าเขาครับมาเด้อครับเด้อ มีบ่น้า บรรยากาศทุกฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง มันเป็นฟ้าครึมๆครับ ไม่ได้ก่อเขาซอยบ้าบลูครับ สำหรับแรงวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดครับ เดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาครับมา นี่บนว่าพยักมาซอย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ อยากจะนำคลิปครับไม่ได้เฮ็ดดอกเวียก สวัสดีครับ